ทำความรู้จักหัวเรือทีม Red Bull Racing คนใหม่ Laurent Mekies
ครับ
ผู้ที่ก้าวขึ้นมาจากทีมเล็ก
อืม
ขึ้นสู่ทีมใหญ่แทน Christian Horner ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ คุณ Laurent Mekies นี่ก็ เกิดปี 1977 นะฮะ
ครับ
เป็นชาวฝรั่งเศส
ครับ
ไปจบวิศวกรรมด้านเครื่องกลจากโรงเรียน ESTACA ในภาษาฝรั่งเศสออกเสียงว่าอะไร เอสตัก เอ็กตัก
ออกเสียง
ไม่รู้ออกเสียงไงเมื่อพูดภาษาฝรั่งเศสไม่เป็น
ภาษาฝรั่งเศส ฝรั่งเศสยากมากครับ
นะฮะ แล้วก็เริ่มต้นอาชีพเป็นวิศวกรเครื่องยนต์กับทีมเอเชียเทคในฟอร์มูล่า
อืม ครับ ครับ
3 นะครับ แล้วก็เข้าสู่ทีมฟอร์มูล่า1กับทีม Arrows ในปี 2001 นะฮะในอยู่ได้แค่ปีเดียวครับ
ครับ
ถัดมา Laurent Mekies ก็มาอยู่กับทีมมินาดี
ครับ อืม
ในฐานะวิศวกรการแข่งขัน
ครับ
แล้วก็ อยู่กับทีมนี้มาหลายปีเลยนะฮะ
อืม
จนกระทั่งทีมมินาดีเนี่ย ได้ถูกกลายร่างเหมือนกับที่จากัวกลายเป็น Red Bull Racing
อื มครับ
นะฮะ ทีมมินาดีก็จะกลายเป็นโทโรลอสโซ
ครับ
ในปี 2006 เรียกว่าปีไล่ๆกันนะฮะ
อืม
คือจากัวเนี่ยกลายเป็น Red Bull Racing ก็ตอนปี
ครับ
2005 นะฮะ ถัดมาก็เป็นโทโรลอสโซ
อืม
ซึ่งเป็นทีมที่ทางฝั่ง Red Bull ไปลงทุนอีกทีมหนึ่ง
อืม
เขาเป็นคนบริษัทเลยนะ จริงๆ คือบริษัทลงเป็น Red Bull เหมือนกัน
ครับ
แต่น่าจะเป็นแบบผู้ถือหุ้นหรือผู้ก่อตั้งคนละคนกัน
อืม
นะฮะ แต่ว่ามันมาในนามแบรนด์เดียวกัน
คือจริงๆมันมาจากการซื้อทีมต้องบอกคำนี้พอมาในธุรกิจของ
ใช่ ฮะ
F1 เนี่ย
ครับ
มีการเข้าไปควบรวมกิจการ
ครับ
การซื้อทีมในขณะนี้แต่ปกติเราจะเจอการซื้อทีมก็ซื้อทีมเดียวอะ
ครับ
แต่เพิ่นว่าทางฝั่ง Red Bull เนี่ย
ฮะ
มีการซื้อทีมถึง2ทีม
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงคุณ
อืม
Laurent Mekies เนี่ย
ครับ
เขาก็อยู่กับทีมเล็กของ Red Bull เนี่ย มาตั้งแต่ต้นเหมือนกันนะ ตั้งแต่ก่อนเป็นทีมโทโรลอสโซอีก
ครับ
อยู่กับมินาดี้มาตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
นะฮะ แล้วก็มาเป็นหัวหน้าวิศวกรตอนสมัยโทโรลอสโซ
ครับ
นะฮะเป็นหัวหน้าฝ่ายประสิทธิภาพรถ
ครับ
นะครับซึ่งเขาต้องดูแล6แผนกครับ ที่ต้องทำวิศวกรรมเกี่ยวกับรถแข่งทั้งหมด
ครับ
หลังจากนั้น 2014 นะฮะ Laurent Mekies ก็ ลาออกจากทีมโทโรโรโซ
ครับ
แล้วก็ไปอยู่กับ FIA หน่วยงานกลาง
อืม
นะฮะไปอยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการด้านความปลอดภัย
อืม
นะครับดูแลเรื่องการปลอดภัยความเป็นแพทย์ภายใต้การกำกับดูแลของ
ครับ
FIA อยู่ประมาณ 3 ปี
อืม
นะฮะแล้วก็ได้เป็นรองผู้อำนวยการ การแข่งขัน Formula 1
ครับ
ในตำแหน่งท้ายๆคือเป็น Race Director
อืม
ควบคุมการแข่งเลยก็คือตำแหน่งใหญ่เลย
อืม
ใน FIA นะครับ พอมาปี 2018 เมกี้ก็ย้ายอีกแล้ว
ครับ
นะฮะคราวนี้ไปอยู่ Ferrari ครับ อยู่ผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาของ Ferrari นะฮะแล้วปี 2019 เขาก็ได้บทบาทเพิ่มเติมในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสนาม
ครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพของรถนะฮะปี 2021 ก็ได้เลื่อนเป็นผู้อำนวยการการแข่งขัน
ครับพี่
นะฮะทำให้ Ferrari ก็แบบพัฒนาขึ้นไปเยอะ
อืม
นะฮะตอนที่เขาอยู่กับ ทาง Ferrari เนี่ยนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับช่วงปี 2023 ที่ผ่านมา
อืม
2023 ที่ผ่านมากลับมา Racing Bull อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็คือ ออกจาก Ferrari นะครับแล้วก็มารับหัวหน้าทีม Racing Bull
ครับ
นะฮะซึ่ง ตอนช่วงนั้นน่าจะใช้ชื่อทีมว่า Alpha Tauri
ออฟอตรีครับ
Alpha Tauri นี่เป็นชื่อแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่น
อ่าฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็มาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ทีมก็เลยเป็นเจ้าของชื่อทีม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะฮะพอ 2024 ทีม
ครับ
Alpha Tauri ก็เปลี่ยนเป็น Racing Bull
อืม
กลับมาเป็น RB อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะฮะกลับมาเป็น RB อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งคุณ Laurent Mekies ก็อยู่ในส่วนนี้นะฮะซึ่งเขาเป็นตัวหลักสำคัญที่คอยปรับโครงสร้างทีม
ครับ ครับ
นะฮะโดยที่เอาคุณปีเตอร์ไบเออร์เข้ามารับตำแหน่ง CEO เอาทิมกอสนะครับเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการแข่งขัน
ครับ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่ออลันเพอร์แมนเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค
อืม
ตอนที่เขาอยู่ Racing Bull นะ
อืมครับ
เขาก็ดูแลแบบนี้นะฮะแต่พอ
ครับพี่
มี เหตุการณ์ Christian Horner เกิดขึ้น
ครับ
ทางบอร์ดผู้บริหารก็เลยบอกมองว่าจะต้องมีคนใดคนหนึ่งขึ้นมาแทน
อืม
นะฮะก็เอานี่แหละครับคนนี้แหละครับ Laurent Mekies
โยกข้ามทีมมาเลย
โยกจากทีมเล็กขึ้นมาดูทีมใหญ่เลยเพราะว่ารู้โครงสร้างภายในของ
ครับ
Red Bull ดีอยู่แล้ว
นี่สูตรนี่สูตรเหมือนโยกนักแข่งเลยนะนักแข่งก็โยกกับทีมเล็กขึ้น
อารมณ์ ยูกิก็ขึ้นมาอย่างนี้แหละ
ทีมใหญ่ ก็อารมณ์เดียวกันเลยแต่เพียงแค่แบบนี่เป็นครั้งแรกๆที่โยกระดับ
คือ Laurent Mekies ก็คงเดินมาตบหลังยูกิบอกกูมาแล้วเว้ย
อ้าวงั้นแสดง
<laughs> หลังจากยูกิมาก่อนเนี่ย
อ้าว งั้นที่เราคุยกันคราวก่อนเนี่ยแสดงว่ายูกิสบายดิตอนแรกเราเป็นห่วงยูกิอยู่
ฮะ ก็ไม่แน่ไม่แน่
<laughs> เอาเหรอ
มันอาจจะไม่ได้ญาติดีกันก็ได้แต่สงครามทีมใหญ่มันยากกว่านั้น
อ๋อเพราะเห็นเขาขึ้นมาจากทีมเล็กเหมือนกันไงอาจจะแบบต้องบากัน
มันอาจจะไม่ได้ญาติดีกัน เขาแค่บอกว่าฉันตามมาแล้วนะแต่มาคราวนี้คือตำแหน่งใหญ่เลยเป็นบอส
อ๋อ แต่สำคัญไม่ใช่แหละตอนอยู่ทีมเล็กอ่ะมีใครเบ่งกับใครไว้หรือเปล่า
<laughs> เราต้องไปสืบสาวเราเรื่องว่า Laurent Mekies กับยูกิเนี่ยเขาถูกกันหรือเปล่า
ถ้าจังหวะหมายถึงว่าอันนี้พูดเป็นหนังดราม่านะคุณผู้ชมถ้าเกิดแบบตอนอยู่ทีมเล็กเนี่ยศักดิ์ศรีของนักขับอ่ะมันค่อนข้างจะเด่นกว่าอยู่แล้ว
ครับ
นักขับไป ยูกิไปแบบเบ่งอะไรไว้หรือเปล่าแล้วขึ้นมารอบนี้เอานี่เขาเรียกตามมาทวงแค้น
แล้วฝั่ง Racing Bulls ทำไงอ่ะโดนดึงขึ้นมาทำไง
แล้วใครข้างล่าง
อลันเพอร์แมน
อ๋อ
<laughs> หัวหน้าฝ่ายเทคนิคหัวหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่เทคนิค
คือมันเหมือนอะไรเขาเอาผมเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบแบบเราดูหนังอเมริกาประธานาธิบดีเขาจะมีรองนะมีรองอธิบดีมีรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเขาเป็นลำดับไว้ว่าถ้าคนนี้ไม่อยู่คนที่สองคนที่สามนี่ใช้หลักการเดียวกันเลยนะ
ขึ้นแทน ครับ ครับ นี่
คือพอคนที่หนึ่งไปขยับนะ
ครับ
คนที่สองขึ้นมาแทนรอ
ใช่ โดยบุคคลสำคัญที่เป็นคนเชียร์ให้ Laurent Mekies ขึ้นมาขึ้นทีมใหญ่คือปีเตอร์ไบเออร์
ครับ
CEO
อื
นะฮะซึ่งเขาก็อยู่เบื้องหลังไงว่าเฮ้ยถ้าจะต้องเอาใครมาแทนเอาเมกี้นี่แหละขึ้นมานะฮะทีนี้ต้องมาดูว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเมกี้เนี่ยจะเป็นผู้ที่มากุมหัวเรือ
ม อืม อืม
ขับเคลื่อนเรือ Red Bull Racing เนี่ย ไปแทนในอนาคตไปสร้างอนาคตต่อหรือเป็นแค่มวยแทน
จริงๆจริงๆถ้ามองมุมนี้นะถ้าเราบอกว่าตั้งแต่ข่าวที่แล้วเราคุยบอกว่า Christian Horner เนี่ยฟ้าผ่าใช่ไหม
ครับ
จริงๆ Laurent Mekies ก็ฟ้าผ่านะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่ามันคนละมุมคือหมายถึงว่ามุมดีกับมุมไม่ดี คือเขาฟ้าผ่าเหมือนกันนะคือคำสั่งด่วนมาอย่างเงี้ยแบบ
ฮะ
คือ ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างอะไรหนักแน่นนะเพราะว่าการอยู่ๆโดดรับผิดชอบจากทีมเล็กเนี่ยก็หนักอยู่แล้วนะ
ฮะ
อยู่ๆต้องมารับผิดชอบทีมใหญ่ซึ่งเหมือนเป็น
มันเครียดกว่าเยอะ
หัวเรือ
มันเครียดกว่าเยอะ
คือแล้วทรงหัวเรือก็ไม่ค่อยดีด้วยปีนี้เนี่ย
คือ Racing Bulls เนี่ยมันเป็นทีมเล็ก
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาทีม
ความกดดันมันต่ำกว่าผมว่างั้น
ผลงานไม่ดีมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไง
ผมมองว่าคือเหมือนว่าความกดดันอ่ะมันมีระดับอยู่อันนี้เป็นสมมุติว่าสเกลความกดดันระดับ5แต่การขึ้นมาทีมใหญ่นี่10เลยนะจาก5โดด10 เลย
ทีมใหญ่มันคือแชมป์คำเดียวถ้าไม่ได้แชมป์ก็คือไม่ใช่ทีมใหญ่ไง
แล้วผลงานตลอดปีพี่รับครึ่งสนามครึ่งเส้นทางกับผลงานที่เหลือจะประคองยังไงไหวดีกว่า
มันกดดันกว่าเยอะ ก็ต้องประคองไปก่อนคือตามหลักแล้วเนี่ยจะไม่มีใครโทษ Laurent Mekies ได้เลยว่ากับครึ่งปีที่เหลือเนี่ยครึ่งสนามที่เหลือเนี่ยนะฮะ จะดีหรือไม่ดี
แต่ตามหลักไม่มีใครโทษได้แต่ในเขาเรียกดีกรีของการแข่งขันนะพี่
ฮะ
ยังไงก็ต้องให้ดีกว่า
แต่มันก็แหมมาครึ่งๆกลางๆไงเขาก็มีเหตุผลในการอ้างทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจ
อ่า อ่า
รวมไปถึงเรื่องของการเสียแม็กเวอร์สแตปเพนด้วย
โอ้โห
ถ้าสิ้นปีนี้
เดี๋ยว ยังไม่เสีย
เสียมันคุยกันขนาดนี้ <laughs> จูบปากกันขนาดนี้เหลือแค่โตโต้วูฟแต่งงานกับแม็กเวอร์สแตปเพนน่ะ เหลือกันแค่นี้แหละ
มีซีรีส์อะไรนะก็นี่มีข่าวในช่วงนี้มีข่าวแวบมาซีรีส์แบบเหมือนดูหนังซีรีส์เหมือนกันบินไปหาในเกาะลับ
นี่มัน F1 หรือหนังแบบว่าบ้านทรายทองว่ามีอิจฉากันด้วย <laughs> นะฮะน่ากลัวมากนะฮะ คือต่อให้เสียแม็กเบอร์เซเพน
อืม
ผมว่า Laurent Mekies ก็จะได้รับการดูแลตำแหน่งนี้ต่อไปแล้วก็
ครับ
เขาก็น่าจะต้องแบบไปเพ่งว่าจะปรับโครงสร้าง บวกกับปีหน้า 2026 รถก็ใหม่กติกาก็ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเนี่ยมันเหมือนเริ่มต้นทีมใหม่เลยนะ
ทีมเล็กเนี่ยที่เขาดูแลอยู่เนี่ย
ฮะ
มีใครที่โดดเด่นไหมเดี๋ยวเรามานั่งไล่ชื่อ
หมายถึงนักขับเหรอครับ
นะครับนะครับ
นี่ไง ตัวแทนแม็กเวอร์เซเพนไงอาวิดลินบลัด
อ๋อเพิ่งมาใหม่ที่เพิ่งมาลองรถ
โอ้โห FP1 เมื่อสนามที่ผ่านมาเป็นไง
อ่า ไม่เพราะนี่พูดก่อนผมพูดในมุมนี้คือผมกำลังพยายามนึกทวนก่อนว่าคือก่อนที่เขาจะไปควานหาในตะกร้าใหญ่อะ
ฮะ ครับ
คนเราก็ต้องหาในตะกร้าเล็กของเราก่อน
ถูก
ส่วนตัวก่อนว่า ถ้าเกิดมันเหตุการณ์มันเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยใครจะมา
โอ้ยข่าวลือเยอะ ข่าวลือเยอะคือพอแม็กซ์จะออกจากเรดบูลนะ
อืม
ข่าวลือเยอะเลยว่าแบบอัลบอนจะกลับมาไหมโอ้มีข่าวไปถึงอเล็กซ์อัลบอนของเราด้วยนะฮะแล้วก็แบบเลียมลอสันจะได้กลับขึ้นทีมใหญ่หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ไปลงเปเรสจะถูกกลับครับ
อืม อืม อืม
มีเยอะมากรวมไปถึงเจ้าดาวรุ่งคนนี้ด้วยนะครับอาวิดลินบลัดเนี่ยนะครับซึ่ง
เพราะ
เรดบูลเนี่ยเป็นคนไปยื่นเรื่อง บอกว่าขอทำ super license ให้เขาขับ F1 ได้จะได้มาลง FP1 ได้
อืมเหมือนรู้เหมือน
เหมือนสมัยตอนที่แม็กซ์ขึ้นมาเป็นดาวรุ่ง
ครับ
เรดบูลก็เป็นคนผลักดันให้แม็กซ์เนี่ยได้
เหมือน
super license
มุ มหนึ่งถ้าวิเคราะห์ข่าวตรงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับเรดบูลเองเนี่ยก็มีการรู้ระแคะระคายบ้างแล้วล่ะว่าจะต้องเตรียมตัว
ฮะ
กับนักแข่งแล้วก็แต่อีกอย่างในมุมหนึ่งผมมองว่าเรดบูลเป็นทีมหนึ่งที่ถือว่าทั้งสองด้วยความเขามีสองทีมด้วยนะพี่
ฮะ
เขาเป็นนักปั้นนะผมใช้คำนี้เลยเขาเป็นนักปั้น
บ้
เป็นนักปั้นมือทองระดับหนึ่งเหมือนกัน
าน คือในบรรดาดาวรุ่งนะที่อยู่ใน Academy นะ
อืม
Red Bull เนี่ยถือเป็นทีมที่มีดาวรุ่งเยอะที่สุด
ฮะ
แล้วกระจายให้ยืมตัวไปอยู่ทีมนู้นทีมนี้เอาไปอยู่ทีมนั้นก่อนอะไรเงี้ยทั้งหมดนี้เลยแม่ปีแอร์แกสลี่
อืม อืม ครับ
อเล็กซ์อัลบอนเนี่ยพวกเนี้ยทั้งนั้นเลยเนี่ยลูกศิษย์
อืม
Red Bull ทั้งนั้น
คือก็เลยมองว่าเรดบูลเองเนี่ยก็ต้องขยับแล้วล่ะในการที่จะทำในสถานการณ์ที่อยู่ของปีนี้ที่เหลือแล้วก็ฤดูกาลหน้าด้วยเพราะจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ข่าวมากขึ้นครับว่าฤดูกาลของปีหน้าพวกเอาข่าวหลักนะไม่นับนักแข่งนักแข่งอาจจะเป็นความเปลี่ยนแปลงของเขาแต่ข่าวหลักก็คือรถยนต์
นะฮะ ครับ ฮะ ครับ
ในตัวรถแข่งเนี่ยรถแข่งเนี่ยจะต้องชัดเจน
ฮะ
ต้องมีการเตรียมจะปรากฏโฉมอะ
ครับ
ของปีหน้า
ปิดท้ายนี้ขอพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึง
ยังไงครับ
คุณ Laurent Mekies เนี่ยในภาพสุดท้ายเนี่ยตอนที่ใส่เสื้อทีม
ครับ
Racing Bull เนี่ยเสื้อเนี้ย
ครับ ครับ
กับทรงผมปัจจุบันเนี่ยใส่แว่นแล้วมีหนวดแพะหนวดเขาเนี่ย
ครับ
เหมือนเพื่อนผมคนหนึ่งมากชื่อพี่กบ อยู่ในวงการ G-Shock ด้วยกันพี่กบเขาอยู่ชลบุรี
อืม
หน้าเหมือนพี่กบมากเลยถ้าพี่กบมาดูคลิปนี้อยู่นะ
<laughs>
<laughs> ฝากบอกว่าพี่โคตรเหมือนเลย Laurent Mekies หน้าเหมือนมากอ่ะ
แต่ Laurent Mekies เนี่ย
ฮะ
ผมบอกไว้เลยนะพี่เขาจะไม่บ่นเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรฮะ
เขาจะไม่บ่นว่าการที่มาคุมทีมใหญ่ของเรดบูลเนี่ย
ทำไมฮะ
ทำให้ผมเขางอก
ทำไมฮะ
เพราะเขาผมงอกอยู่แล้ว
งอกใช่แล้วโอเคโอเคไม่เหมือน Christian Horner
นะ
นะฮะ กลัวอย่างเดียวครับว่ามันงอกอยู่แล้วเนี่ยนะฮะคุมทีมใหญ่เนี่ย
ครับ
มันจะร่วงเอานะผมจะร่วงเอา
คือถ้าดูเนี่ยดูรูปตั้งแต่ปี 2001อ่ะที่เริ่มคุมแอโร่เนี่ย
ฮะ
ผ่านมาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยลองดูทรงผมไม่ดีฮะ
โอ้โห เป็นไงฮะ
จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ ระดับความสูงของหน้าผากจะค่อยๆมากขึ้นเรื่อย
ฮะ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปน่าจะ 300,000 400,000 แล้วเนี่ยเกือบจะ 500,000 อยู่แล้วนะฮะก็อ่ะเราเอาใจช่วยคุณโรลองเมกี้นะครับขอให้ผ่านสถานการณ์นี้ยากๆไปได้และขอให้ทีมเรดบูลเนี่ยก็อยู่ใน
ๆครับ ครับ ครับ
วิถีที่ สู้ต่อไปได้
ครับ
อย่าให้ทีมแบบต้องแตกกระสานสั้นเซนเลย
อืม
นะฮะน่าเห็นใจนะครับครับผม
ครับ